วิทยาลัยการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต เรามีการเรียนการสอนแล้วก็การวิจัยพัฒนาด้านระบบดิจิทัลและคอมพิวเตอร์ เรามีความเชี่ยวชาญทางด้านดิจิทัลมีเดีย ด้านวิทยาการคำนวณ เช่น การทำ Data วิทยาลัยการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต เรามีการเรียนการสอนแล้วก็การวิจัยพัฒนาด้านระบบดิจิทัลและคอมพิวเตอร์ เรามีความเชี่ยวชาญทางด้านดิจิทัลมีเดีย ด้านวิทยาการคำนวณ เช่น การทำ Data Analytics ทางด้าน Big Data หรือทางด้าน AI เรามีศาสตร์ทางด้าน Digital Engineering นะครับ ซึ่งเป็นศาสตร์ใหม่ที่ตอบสนองเทคโนโลยีสมัยใหม่ ด้านของ Digital Business นะครับ ซึ่งจะรองรับเรื่องการทำธุรกิจดิจิทัล และการส่งเสริมผู้ประกอบการใหม่นะครับ โดยเฉพาะนักศึกษาที่จะเข้าเป็นผู้ประกอบธุรกิจ
สาขาวิชาการคอมพิวเตอร์นะครับเป็นหลักสูตรที่อยู่กึ่งกลางระหว่างการเขียนโปรแกรมกับการออกแบบดีไซน์ครับ
โดยหลักสูตรของเราจะเน้นไปที่ 2 แขนง คือแขนงแรกการออกแบบสื่อดิจิทัล แขนงที่ 2 คือวิทยาการข้อมูลและปัญญาประดิษฐ์
คือตอนนี้ถ้านักเรียนเข้ามาเรียนในสายวิชา Computing เนี่ยมันจะแยกเป็น 2 สายในตอนช่วงประมาณปี 2 เทอม2 ก็คือว่าคุณจะเรียนเพื่อไปศึกษาเรื่อง Big Data หรือว่า AI หรือว่าคุณจะมาทาง Digital Media
ส่วนนักศึกษาที่มีความสนใจเพิ่มเติมจาก 2 แขนงนี้นะครับ สามารถเลือกเรียนวิชาตามความถนัดของตนเองได้นะครับ
สำหรับน้องๆทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นสายวิทย์หรือสายศิลป์ผมแนะนำให้มาเรียนที่นี่ครับผม
นักศึกษาที่จบจากหลักสูตร Computing สามารถไปทำงานได้หลายด้าน เช่น นักออกแบบกราฟิก สื่อโฆษณา หรือจะเป็นนักวิทยาการข้อมูล ชอบคอมต้องมาวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์นะครับ
อยากเรียนคอมต้อง CoC ครับ
The reason why I choose digital business in COC because it is an English program which is easy for me as a foreign student.
สาขา Digital Business ของวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์นะครับ จะสอนให้ผู้เรียนสามารถนำเทคโนโลยีมาช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้กับภาคธุรกิจ เพื่อให้ตัวธุรกิจเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จตามแผนที่วางไว้ได้ ดังนั้นสิ่งที่เราสอนเราจะสอนทั้งในส่วนของธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานธุรกิจการตลาดนะครับและในส่วนของคอมพิวเตอร์ เราจะสอนในเรื่องของการออกแบบฐานข้อมูล ในเรื่องของ web design นะครับและการทำ SEO นะครับซึ่งเราจะสามารถนำความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยไปช่วยสนับสนุนทางด้านธุรกิจได้นะครับ
As a young digital leader, we better learn about technologies and business. Digital business is the need of the future market.
การเรียนการสอนของสาขา Digital Business นะครับ เรามีสื่อและเครื่องมือต่างๆ มากมาย เพื่อที่จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถมีบรรยากาศเหมือนเข้าไปทำงานจริง เข้าไปปฏิบัติงานจริง ไปเจอโลกธุรกิจจริง ๆ
อยากเรียนคอมต้อง COC
ในหลักสูตรวิศวกรรมดิจิตอลเนี่ยเรามีแขนงอยู่ 3 ด้าน แขนงแรกเราพูดถึง Software Engineering คือเราเน้นผลิตนักพัฒนาโปรแกรม สิ่งที่ได้คือนักศึกษามีโอกาสได้พัฒนาทำระบบที่เป็นโจทย์จริงจากสถานประกอบการ แล้วยังมีโอกาสได้ส่งโครงงานเข้าการประกวด แขนงอื่นก็จะมีเรื่องของ IoT Embedded เทคโนโลยี Internet of Things ที่เราเคยได้ยินกันอยู่ก็คือการที่ทำให้อุปกรณ์เนี่ยสามารถติดต่อสื่อสารรีโมทควบคุมจากระยะไกลได้ แขนงสุดท้ายนะครับ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ แล้วก็ความปลอดภัย สอนให้ นักศึกษาได้เรียนรู้ว่าเราจะป้องกันยังไง แล้วเรายังสอนให้ดีไซน์ออกแบบระบบที่มันปลอดภัยด้วย
Studying Digital Engineering International Program at College of Computing, Prince of Songkla University Phuket Campus will surely take you a long way toward being a professional computer engineer who specializes in computer and digital technologies, be proficient in English, and fulfilled with future skills.
อยากเชิญชวนทุกคนมาเรียนที่ College of Computing นะครับ มาเรียนเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์สังคมและก็ระบบเศรษฐกิจ อยากให้ทุกคนมองว่าจริงๆ แล้วจังหวัดภูเก็ตเองเนี่ยเป็นพื้นที่ทดลองขนาดใหญ่นะครับ จากความร่วมมือของ College กับภาคเอกชนเนี่ยทุกคนจะมีโอกาสเท่าเทียมกันในการออกไปอาจจะทดลองฝึกงานทำงานร่วมกันทำโปรเจกต์แล้วจากพื้นที่ทดลองที่เราเรียกว่าภูเก็ตเนี่ยนะครับ ทุกคนก็จะได้ทักษะได้ความรู้ และก็มีอิสระในการประกอบอาชีพในอนาคตนะครับพวกคุณอาจจะมีอาชีพเติบโตไป แล้วก็ทำงานในระดับประเทศในอนาคตก็ได้ ซึ่งก็เป็นความคาดหวังของ College of Computing ครับ
ด้วยความเข้มแข็งแล้วก็ความเป็นเลิศนะครับในศาสตร์ต่างๆที่เรามีนะครับ ก็จะขอเชิญชวนนะครับ เข้ามาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ที่วิทยาลัยการคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตครับ
For the future COC student out there, if you are interested in something new or innovative, join us today.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CoC Weekly Talk นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยเป็น Special EP ค่ะ วันนี้เนี่ยเราพากันมานอกสถานที่นะคะ เพราะว่าวันนี้มีกิจกรรม PSU Phuket Education Fair นะคะ ซึ่งจัดอยู่ที่ภูเก็ต Royal City ชั้น 2 นะคะ ก็วันนี้เนี่ยมีบูธกิจกรรม แล้วก็มีบูธแนะนำคณะของแต่ละคณะวิทยาลัยในมอภูเก็ตมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคณะเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมนะคะ คณะการบริการและการท่องเที่ยว คณะวิเทศศึกษาแล้วก็ของเรานะคะ วิทยาลัยการคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งเรามีบูธนะคะวันนี้เรามีการจัดบูธด้วยนะคะ ก็จะมีน้องๆนักศึกษาแล้วก็มีอาจารย์ด้วยนะคะ มาวันนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูเข้ามาชมแล้วก็เข้ามา ดูข้อมูลต่างๆได้นะคะ ซึ่งก็มีพี่ๆนะคะพี่ๆนักศึกษานะคะ มีพี่ๆต่างชาติด้วยนะคะมีพี่ๆหลายคนเลย ซึ่งเราเนี่ยก็พากันมาทั้ง3สาขาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสาขาการคอมพิวเตอร์นะคะสาขาธุรกิจดิจิทัลหลักสูตรนานาชาติแล้วก็สาขาวิศวกรรมดิจิทัลหลักสูตรนานาชาตินะคะ ถ้าใครสนใจหลักสูตรไหนก็สามารถ walk in เข้ามาในงานได้นะคะ สามารถลงทะเบียนหน้างาน และเดินเข้ามาในงานได้เลย นอกจากนี้เนี่ยยังมีกิจกรรมต่างๆนะคะ บนเวทีอีกมากมายเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราไปดูวิดีโอแนะนำหลักสูตรทั้ง3สาขากันก่อนเลยค่ะ
สาขาวิชาการคอมพิวเตอร์นะครับเป็นหลักสูตรที่อยู่กึ่งกลางระหว่างการเขียนโปรแกรมกับการออกแบบดีไซน์ครับ
คือตอนนี้ถ้านักเรียนเข้ามาเรียนในสายวิชา Computing เนี่ยมันจะแยกเป็น 2 สายในตอนช่วงประมาณปี 2 เทอม2 ก็คือว่าคุณจะเรียนเพื่อไปศึกษาเรื่อง Big Data หรือว่า AI หรือว่าคุณจะมาทาง Digital Media
ใครที่สนใจคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับน้องๆทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นสายวิทย์หรือสายศิลป์ ผมแนะนำให้มาเรียนที่นี่ครับผม อยากเรียนคอมต้อง CoC ครับ
Hi there, my name is Seng Ni, or you can call me Manao. I'm from Cambodia. Currently, I'm doing Bachelor degree of Digital Business at Prince of Songkla University Phuket Campus. The reason why I choose Digital Business in CoC because it is an English program which is easy for me as a foreign student. As a young digital leader, we better learn about technologies and business. Digital business is the need of a future market. For the future CoC student out there, if you are interested in something new or innovative, join us today. อยากเรียนคอมต้อง CoC.
Today, our world is changing faster than ever. Digital transformations becomes key of success in digital revolution. Technology, economy, agriculture, social, culture, human behavior. Everything will be driven by computer and many novel digital platforms. Studying Digital Engineering International Program at College of Computing, Prince of Songkla University Phuket Campus will surely take you a long way toward being a professional computer engineer who specializes in computer and digital technologies, be proficient in English, and fulfill with future skills. Choose to be outstanding. Choose Digital Engineering. อยากเรียนคอมต้องวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์
อ่ะก็อาจจะงงแล้วตอนนี้ว่าพี่โปรยปลายไปไหน วันนี้แวนก็มารับช่วงต่อแล้วกันเพื่อที่จะพาไปดูในเรื่องของบูธอย่างละเอียดนิดนึงอ่ะโอเคค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวมาที่บูธแรกกันเลยดีกว่าค่ะ บูธแรกนะคะ ก็จะเป็นบูธที่ให้น้องๆเข้ามาเพื่อดู contact ของเราว่าสามารถติดต่อเราได้จากทางไหนบ้าง ในตัวโบชัวเนี่ยเราก็จะมี QR code นะคะ ที่จะมีเรื่องของ เพจของเรานะคะ ที่สามารถ add เข้าไปสามารถสแกนแล้วก็เข้าไปสอบถามได้เลยนะคะ ว่ารายละเอียดของสาขาไหนคณะเป็นยังไง ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู สิ่งประดิษฐ์ของเรากันเลยดีกว่า อันนี้ก็จะมีน้องๆนะคะ คอยให้คำแนะนำอยู่ตลอดใครสามารถเข้ามา walk in เพื่อดู กับตาตัวเองได้เลยนะคะ นี่เล่นได้เลย อุ้ย น้องน่ารักมากค่ะ คือถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะแบบออกแบบหรือว่าอยากจะ create ในเรื่องของ AI ในเรื่องของปัญญาประดิษฐ์เนี่ย สนใจลองเข้ามาสอบถามลองเข้ามาพูดคุยกับเราก่อนได้ ที่สำคัญนะคะ เรามีในเรื่องของทุนการศึกษาด้วยสำหรับใครก็ตามที่สนใจนะคะ เรามีทุนให้ทั้งหมด 4 ประเภทด้วยกันก็คือทุนเรียนดี ทุนคุณธรรมจริยธรรมดีเยี่ยมนะคะ ทุนแข่งขัน แล้วก็ที่สำคัญทุนอันนี้เพิ่งมาใหม่ล่าสุดเลย เป็นทุนเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นผู้นำความสามารถพิเศษ ทุกคนก็สามารถพิจารณาได้เลยนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับทุนแบบไหน แล้วก็ลองเข้ามาคุยกับเราดู ลองเข้ามาหารายละเอียดเนาะมาถามหารายละเอียดได้เลย ทุกคนที่นี่friendly มาก แล้วก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำตลอดเวลาค่ะ ก็ เป็นประมาณนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจทางบ้านก็ดูผ่านตรงนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของQR เนี่ยก็มีอยู่แล้วตามเพจเนาะ ของเรานะคะก็จะมีทั้งหมด 3 สาขานั่นเองก็คือมีธุรกิจดิจิตอลก็คือตัวแวนเองเนี่ยก็เป็นเด็กทุนที่อยู่ในธุรกิจดิจิตอลด้วย แล้วก็มีเรื่องของ computing นะคะ ก็คือเป็นเกี่ยวกับการคอมเลย แล้วก็ 3 ก็คือเป็น engineer ก็คือเป็นวิศวกรรมดิจิตอลนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยอยากจะลองเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้นะ ตอนนี้เนี่ยเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของไอทีเนี่ยกำลังบูมกำลังปังเลย ถ้าเกิดว่าเข้ามาเรียนกับคณะเราเนี่ยไม่มีทางไม่มีงานแน่นอนพูดอย่างนี้ดีกว่า ก็ลองถ้าสนใจลองเข้ามาดูก่อนได้ลองเข้ามาพูดคุยกัน ก็ประมาณนี้นะคะในส่วนของรายละเอียดต่างๆตามบูธค่ะ โอ้โหเรื่องของแจกนี่ลืมเลยไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเข้ามาที่บูธของเรานะคะไม่สนใจคณะเรายังไม่เป็นไรค่ะแต่ต้องเอาของแจกกลับไปนะเอาของแจกเรามีเยอะจริงๆปากกาเอยกระเป๋าเอยสมุดโน้ตเอย มีให้เหลือๆใครแบบเข้ามาตอนนี้ยังทันนะตอนนี้ยังทัน ตัวนี้ชื่อน้องโครซี่ค่ะเป็นมาสคอตประจำคณะของเรานี่เองเห็นโครซี่ที่ไหนก็คือ COC อยู่ที่นั่นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรายละเอียด หลักๆเนาะของที่นี่ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยเข้ามาดูกันได้เลยที่นี่แบบดู ทุกคนพร้อมที่จะให้คำแนะนำอย่างเต็มที่เลยค่ะวอร์มคอกันตั้งแต่เมื่อคืนเลยค่ะ คนนี้นะคะพี่ซิน เนี่ยก็คือเป็น DBIS เหมือนกันเป็นปี2เนาะพี่ซินเนาะ ส่วนคนนี้เนี่ยพี่มีนนะคะมาจากคอมพี และพีคสุดคนนี้ค่ะนี่เป็นเด็กนานาชาตินะคะจาก Cambodia ค่ะ ดาโร่นั่นเองนะคะเป็นปี1 DBIS ปีนี้เนาะ เป็นไง คณะของเราเนี่ยรองรับทุกสายจริงๆนะคะไม่ว่าจะมาจากสายสามัญม.6 หรือว่าจะมาจากปวช.หรือแม้แต่นานาชาติก็สามารถมาเรียนที่นี่ได้เราพิจารณาตามความเหมาะสมของเราเลยค่ะว่าเราสามารถอยู่ที่ไหนได้บ้างเรามีทั้งหลักสูตรนานาชาติและไทยโปรแกรมเลยค่ะเรียกได้ว่าครอบคลุมมาก ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยสามารถเข้ามาสอบถามได้นะคะ ตอนนี้นะคะทางคณบดีเนี่ยกำลังจะขึ้นเวทีเพื่อที่จะพูดคุยกับน้องๆที่มาเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ ดูบรรยากาศกันได้เลยค่ะ ก็ในส่วนของ การถ่ายทอดสดนี้เนี่ยสามารถดูเพิ่มเติมได้นะคะจากในเพจของเราเนาะ COC นะคะ College of นั้นถ้าใครอยากจะเห็นบรรยากาศจริงอยากจะสัมผัสอยากจะพูดคุยกับเราแบบ ถึงตัวกันเลยอย่างนี้เลยเนี่ยก็สามารถมาได้นะคะที่ Royal Phuket City นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกมาที่นี่จริงๆไม่เป็นไรเรามีเพจให้ทุกคนได้สามารถเข้าไปสอบถามได้ก็คือเป็น Admission แล้วก็ College of Computing นะคะ แล้วก็ที่สำคัญในการถ่ายทอดสดนี้เนี่ยก็คืออยู่ในมอ.ภูเก็ตนะคะเป็นเพจมอ.ภูเก็ตสามารถเข้าไปติดตามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โอเคก็ถ้าเกิดวันนี้ไม่มีอะไรแล้วสำหรับวันนี้วันก็ขอจบการ ไลฟ์สดการถ่ายทอดสดบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ถ้าอยากเรียนคอมนะคะต้องวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์เท่านั้นค่ะ
ชอบคอมต้องมาวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์นะครับ
อยากเรียนคอมต้อง CoC ครับ
อยากเรียนคอมต้องที่วิทยาลัยการคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ
อยากเรียนคอมต้องวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์
อยากเรียนคอมต้องวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์ครับ
อยากเรียนคอมต้อง CoC
อยากเรียนคอมต้องวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์ อยู่ภูเก็ตนะ